กรณีชำระค่าสินค้าล่วงหน้าของสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ เวลาสินค้าถึงไทย บริษัทออกของนำเข้าโกดัง การคิดต้นทุนสินค้าคิดตามราคาที่จ่ายล่วงหน้า หรือต้องใช้ราคาตามอัตราแลกเปลี่ยน รบกวนสอบถามการยื่นแบบภพสามสิบแบบรวมสาขาผ่านอินเทอร์เน็ตที่มียอดเป็นศูนย์ทั้งซื้อและขาย ใบแนบไม่สามารถบันทึกจัดเก็บเพื่ออัปโหลดตอนยื่นภพสามสิบต้องทำอย่างไรการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไม่ได้เสียภาษีและได้ขอคืน แต่มีภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายและเครดิตภาษีเงินปันผล ในกรณีนี้ได้ขอคืนภาษีต้องคำนวณหาอัตราภาษีที่แท้จริงหรือไม่ กรณีชำระค่าสินค้าล่วงหน้า ของสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ เวลาสินค้าถึงไทย บริษัทออกของนำเข้าโกดัง การคิดต้นทุนสินค้าคิดตามราคาที่จ่ายล่วงหน้า หรือต้องใช้ราคาตามอัตราแลกเปลี่ยน ตามวันที่ใน B L ก็ต้องใช้ ตามอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ สินค้าที่เข้ามาก็ณวันที่รับคำนวณเป็นต้นทุนเนี่ยนะครับ ก็ใช้ตามอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะครับ นะวันที่รับเข้ามานะครับ อาจารย์คะรบกวนสอบถามการยื่นแบบภพสามสิบแบบรวมสาขาผ่านอินเทอร์เน็ตที่มียอดเป็นศูนย์ทั้งซื้อและขาย ใบแนบไม่สามารถบันทึกจัดเก็บเพื่ออัปโหลดตอนยื่นภพสามสิบต้องทำอย่างไร ต้องกรอกเลขศูนย์ลงไปนะครับ อย่าเว้นว่างนะ ต้องกรอกเลขศูนย์ลงไปครับ อันนี้ก็ได้รับ ข้อมูลจากอาจารย์ในนะครับ การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไม่ได้เสียภาษีและได้ขอคืน แต่มีภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายและเครดิตภาษีเงินปันผล ในกรณีนี้ได้ขอคืนภาษีต้องคำนวณหาอัตราภาษีที่แท้จริงหรือไม่ คือผมยัง สงสัยนะครับในคำถามของน้องนะครับ แต่เอาเป็นว่า เราคำนวณแล้วเนี่ยเราได้ภาษีคืนแล้วเราไม่ได้เสียภาษีนะครับ ซึ่งเรา คำถามเนี่ยน่าจะมีเงินได้อยู่สองประเภทนะครับ ก็คือเงินได้ประเภทอื่น และเงินได้ สี่สิบวงเล็บสี่ ประเภทเงินปันผล นะครับ ซึ่งคำนวณแล้วเนี่ยไม่มีเสียภาษี ถ้าไม่มีเสียภาษีเนี่ย นะครับ สมมุติว่าเรามีเงินได้ สี่สิบวงเล็บแปด แล้วคำนวณแล้วไม่ต้องเสียภาษี นะครับ ฉะนั้นเราก็ควรจะเอาเงินได้ สี่สิบวงเล็บสี่เนี่ยมารวมคำนวณกับเงินได้ สี่สิบวงเล็บแปด ดูว่าถ้ายอดรายได้มันเพิ่มขึ้น นะครับยอดเงินได้พึงประเมินมันเพิ่มขึ้นเนี่ยและคำนวณแล้วเนี่ยยังเสียภาษีไหมคำนวณก่อนนะครับอย่าเพิ่งยื่น ถ้าเกิดคำนวณแล้วก็ยังไม่เสียภาษีและไอ้เครดิตภาษีเนี่ยยังได้เงินคืนเราก็เอา สี่สิบวงเล็บสี่เนี่ยมารวมคำนวณกับเงินได้อื่นเราก็จะได้เงินคืน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มีเงินได้ สี่สิบวงเล็บแปดไม่เสียภาษีแต่เราได้รับเงินปันผลมาเยอะ นะครับปรากฏเอามารวมคำนวณแล้วเนี่ยมันกลับเป็นว่าต้องเสียภาษีเพิ่มและเสียภาษีเพิ่มมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เราก็ ถือว่าเงินปันผลเนี่ยเป็น Final Tax ไม่ต้องเอานำมารวมนะครับ ฉะนั้นจากคำถามคุณน้ำส้มเนี่ยนะครับ ก็ต้องเอาทั้งสองก้อนนี้มารวมก่อน และดูว่าสุดท้ายของภาษีเนี่ย นะครับ มันได้ยังได้รับคืนอยู่ไหม ถ้าได้รับคืนก็เอามารวมกันนะครับ แล้วก็ยื่น